สวัสดีครับ Để xin để xin chào hôm nay ngoài ờ two seven tháng ờ tháng one năm two oh twenty three เอ่อ Thời xe là khai cho hồ đông hên thế tu ba đa tu kia hồ đông đế rồi đa tu điểm khoai phim mơ hôm nay two O C K two O C two ki cha two C video clip เอ่อน้อยดาวชื่อเออดูทิ้งงอยเอ่อhôm nay tu tu o tu tu o itu la doi itu boy เอ่อ YouTuber เอ่อเดไฮทูเอ่อทอยซินเกียเอ่อ ทิวฮัมเมทูอซีเอ่อสวัสดีครับเดี๋ยวสินเจ้าดูทอยเอ่อทอยเทลาทีและพันสกุลเบียดดันสกอบเอ่อที่สิงหอยเซนิวฟิล นิวฟิลอีทูชูทูเออร์อีทู ลาดอยวอยยูทูบเบอร์ธีรพันธ์สกุลคีโองอยวันเอกทางวันนามทูโอทเวนเอ่อทูโอทเวนตี้ทรีเอ่อทเวนตี้โฟเอ่อโรลา เอ่อคอสดูโอซีทูเอ่อทูชูโอซีราควาชันทูงอยทางลาพระครูสาธรพิพัฒนกิจบุญส่งสิริธรรมโมเอ่อถอยทีสิกถอยเอ่อ ถอยสิกสิกเอ่อถอยโฟโฟถอยเอ่อถอยงูเยนทู สิริธรรมเอ่อ ถอยทุทีทูเย็นบ่แหวขวาจูเอ่องูเย็นทูที เอ่อที่ทูดาที่ทูวัดบ่อแหวเอ่อบ่อแหวชินเมืองทูเย็นลำปางเอ็นไทยแลนด์ทูเบียซีทูเอ่อเวียทูโอซี รถวางงอยทูเอ่อท้าถอยเซเอ่อแกวนเวียดาทูทูเย็นทองคีเออเอ่อควายวางถอยเซลาที่นครสกุลสินเจ้าสวัสดีครับสินเจ้า
พระพร้อมกันสามมนต์พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ เชิญทุกท่านได้กล่าวคำสักการะปูชาพระรัตนตรัยได้ไหว้พระด้วยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิมินา สักกเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับต่อไปเชิญทุกท่านหันหน้าไปทางพระสงฆ์และกล่าวคำสมาทานเบญจศีลด้วยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีนิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา ม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ธัมมังสรณังคัจฉา ม
ธัมิมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา ม
สังิฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังส รณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ สุสุสังละปเตปัญญังการฟังโดยดีย่อมได้ปัญญาลำดับโอกาสต่อไปนี้ เรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจในการสดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนา ซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านพระครูมนูญกิจปรีชาด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอแม่เมาะเป็นองค์แสดงธรรมเชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังเป็นลำดับโอกาสต่อไปนะครับ สา ตุพรหมาจโลกาธิปติสามปฏิการชเรียนติวรัง อายัญจทาสันติทาสันตาปรชาคชาติกาเทเส กายตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสังกิจโตสังอสังกิจโตสังอติตโตสังอนาคตโตสังปัจจุปันนโตสัง สัพพังโตสังขมาธเมพันเตทุติยัมปิตติยัมปิมยัมพันเตกายตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสังกิจโตสัง อสังจิตโตสังอติตโตสังอนาคตโตสังปัจจุปันนโตสังสัพพังโตสังขมันตุ โน ครับเมื่อเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมในส่วนของได้นำเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยพระผายใส่ของกินพวตาตั้งหลายเสร็จสิ้นบรมวลแล้วเรียนเชิญตัวแทน จากคณะศรัทธาบ้านบัวแห้วนะครับที่ทำหน้าที่ในการเชิญผ้าไตรนะครับ ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กายตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสังกิจโตสังอสังกิจโตสังอติตโตสังอนาคตโตสังปัจจุปันนโตสัง สัพพังโตสังขมาธเมพันเตทุติยัมปิตติยัมปิมยังพันเตกายตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสังกิจโตสัง อสังจิตโตสังอติตโตสังอนาคตโตสังปัจจุปันนโตสังสัพพังโตสังขมันตุ โน ครับเมื่อเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมในส่วนของได้นำเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยพระผายใส่ของกินพระตาตั้งหลายเสร็จสิ้นบรมวลแล้วเรียนเชิญตัวแทน ทางคณะศรัทธาบ้านบัวแห้วนะครับที่ทำหน้าที่ในการเชิญผ้าไตรนะครับ ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะอ่านเรียงรายชื่อตามลำดับเลยนะครับท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากปลัดทองดีจอมวงนะครับเรียนเชิญปลัดทองดีจอมวงนะครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณกัญจนาชัยชมพูครับเรียนเชิญคุณกัญจนาชัยชมพูนะครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณป้านายพวงทองชัยแสงคำนะครับเรียนเชิญคุณป้าพวงทองชัยแสงคำนะครับ ครับท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากอาจารย์เดชสูตรเลขนะครับเรียนเชิญอาจารย์เดชสูตรเลขนะครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณสกลวัฒนานะครับเรียนเชิญคุณสกลวัฒนาครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณประภาวินใจยสารนะครับเรียนเชิญคุณประภาวินใจยสารนะครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณชวริตราชตันนะครับเรียนเชิญคุณชวริตราชตันครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณ รจนาแสงทองครับเรียนเชิญคุณรจนาแสงทองนะครับให้เกียรติในการทอดพระมงสุกุลครับเรียนเชิญครับ ครับท่านต่อไปเคยได้รับเกียรติจากคุณสถิตเพิ่มเจริญนะครับเรียนเชิญคุณสถิตเพิ่มเจริญครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณลุงทันลังกายศนะครับเรียนเชิญคุณลุงทันลังกายศครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณป้าเหรียญเปียอุดนะครับเรียนเชิญคุณป้าเหรียญเปียอุดครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากอาจารย์ดาราติชัยครับเรียนเชิญอาจารย์ดาราติชัยเรียงรายชื่อตามลำดับเลยนะครับท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากปลัดทองดีจอมวงนะครับเรียนเชิญปลัดทองดีจอมวงนะครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณกัญจนาชัยชมพูครับเรียนเชิญคุณกัญจนาชัยชมพูนะครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณป้านายพงทองชัยแสงคำนะครับเรียนเชิญคุณป้าพวงทองชัยแสงคำนะครับ ครับท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากอาจารย์เดชสูตรเลขนะครับเรียนเชิญอาจารย์เดชสูตรเลขนะครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณสกลวัฒนานะครับเรียนเชิญคุณสกลวัฒนาครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณประภาวินใจยสารนะครับเรียนเชิญคุณประภาวินใจยสารนะครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณชวริตราชตันนะครับเรียนเชิญคุณชวริตราชตันครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณ รจนาแสงทองครับเรียนเชิญคุณรจนาแสงทองนะครับให้เกียรติในการทอดพระมงสุกุลครับเรียนเชิญครับ ครับท่านต่อไปเคยได้รับเกียรติจากคุณสถิตเพิ่มเจริญนะครับเรียนเชิญคุณสถิตเพิ่มเจริญครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณลุงทันลังกายศนะครับเรียนเชิญคุณลุงทันลังกายศครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณป้าเหรียญเปียอุดนะครับเรียนเชิญคุณป้าเหรียญเปียอุดครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากอาจารย์ดาราติชัยครับเรียนเชิญอาจารย์ดาราติสมรนารถีครับเรียนเชิญให้เกียรติในการทอดพระบังสุกุลครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากอาจารย์สมเพียรจอมอินตานะครับเรียนเชิญอาจารย์สมเพียรจอมอินตาให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลครับเรียนเชิญครับ แขกจำนวนสิบแปดท่านนะครับได้ให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลในโอกาสตามลำดับนะครับ ครับเมื่อตัวแทนแขกผู้เกียรติทั้งสิบแปดท่านได้ทอดในเบื้องหน้าพระสงฆ์เรียบร้อยแล้วกราบอาราธนาพระสงฆ์